ใหม่ MG3 ชีวิตไหน สไตล์ไหนก็ฟัน
สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระ ธีรภัทรเราเจอกันทุ่ม 25 ทุ่ม 30 จนถึง 2 ทุ่มทุกวันทางช่องนาว 26 ผมว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับรออยู่ว่า ใครคือผู้โชคดีได้หนังสือชุด King Arthur ราชันแห่งนิรันดร์กาล ผู้โชคดีครับ คุณวิทยวัฒน์มิ่งขวัญนะครับอยู่นนทบุรีผมจะให้เจ้าหน้าที่จัดส่งไปให้เพราะได้ถามที่อยู่ท่านเรียบร้อยแล้วส่วนวันนี้ ท่านที่เพิ่งมาดูรายการหรือดูเมื่อวานนี้ผมมีชุดใหม่2เล่มนะครับน้ำของแม่น้ำโขงที่นครพนมเอาเป็นว่าถ้าคุณอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับแม่น้ำโขง ทั้งประเด็นเศรษฐกิจการเมืองในสถานการณ์ปัจจุบันต้องอ่านเล่มนี้มี2เล่มครับเป็นชุดเหมือนกันนะเล่ม1กับเล่ม2นะมี2เล่มนะ ผมแจกสำหรับท่านที่ กฎกติกาง่ายๆท่านชมรายการ ท่าน SMS มานะครับชื่อและนามสกุลของท่าน เท่านั้น ไม่ต้องมี adjective ไม่ต้องมี adverb นะครับเมื่อวานนี้คุณผู้ชม SMS มาประมาณ700ท่านถ้าท่านอยากให้ผมแจกหนังสือไปเรื่อยๆวันนี้ต้องมามากกว่า700ท่าน ถ้ามาน้อยกว่า700ท่านผมเลิกแจกนะครับอันที่สองก็คือว่าท่านอย่าส่งซ้ำไม่ต้องการ ชื่อเดียวคนเดียวพอแล้วผมจะคัดว่าใครได้แล้วจะโทรศัพท์ไปติดต่อท่านที่บ้านแล้วจะรีบส่งไปให้สำหรับคุณวิทยวัฒน์ รอรับได้เลยนะครับไม่เกินวันศุกร์ผมส่งหนังสือชุด King Arthur ราชันแห่งนิรันตการให้ท่านเรียบร้อยอ้าวคราวนี้เอาเรื่องข่าวนะครับอันแรกเลยสำหรับท่านที่เดินทางไปไหนมาไหน ใช้เครื่องบินสนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมืองคงจะมีปัญหากับเรื่องแท็กซี่เนี่ย ล่าสุดเนี่ยหาทางพบกันครึ่งทางท่านรัฐมนตรีประจินจั่นตองเนี่ยท่านบอกว่าตกลงจะขึ้นค่าธรรมเนียมพิเศษที่เรียกว่าเซอร์ชาร์จเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมัน50 บาท แนวโน้มที่จะคุยกันต่อไปไม่ใช่แนวโน้มมาตกลงกันแล้วล่ะว่าจะจ่ายเนี่ยจ่ายเพิ่มนะ ของใหม่จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นรถแวนเนี่ยจาก50เป็น95 บาท ถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยจาก50เป็น75 บาทนี่คือขอบข่ายที่เขาจะทำ คราวนี้ จะเริ่มเมื่อไหร่ เท่าที่ผมทราบเนี่ยเขาจะเริ่มประมาณเดือนกรกฎาหรืออย่างช้าเดือนสิงหากรรมวิธีก็คือว่าในระหว่างที่ดำเนินการในช่วงแรกเนี่ย ให้ บริษัทการท่าอากาศยานไทยททเนี่ยเป็นคนจ่ายเงินก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยมาคิดกับลูกค้าที่หลังนี่คือในช่วงเริ่มต้นแล้วในอนาคตก็จะคิดอย่างที่ว่าเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยไม่ควรจะปฏิเสธ การรับส่งผู้โดยสารที่สนามบินสุวรรณภูมิที่สนามบินดอนเมืองนะครับก็ต้องแจ้งให้ท่านทราบว่าเรื่องจะเป็นอย่างนี้ เรื่องที่สองที่อยากคุยให้ฟังคือทางศูนย์วิจัยธนาคารกสิกรไทยเนี่ยเขาไปสำรวจนะครับว่าภาวะเศรษฐกิจครัวเรือนนี่เป็นยังไงมีการทำดัชนีออกมาปรากฏว่าต่ำสุดในรอบ7เดือนระดับล่าสุดของดัชนีเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ 45.0 จาก 45.8 เดือนเมษายนต่ำสุดในรอบ7เดือนแน่นอนแล้วครับแล้วดัชนีที่สะท้อนในอนาคต3เดือนข้างหน้าเนี่ยก็ลดลงด้วย เหลือ 46.2 ประเด็นก็แน่นอนนะครับกังวลเรื่องรายได้ยังใช้จ่ายอย่างระมัดระวังมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในช่วงเปิดเทอมด้วยแล้วก็จะเริ่มมีปัญหาว่า ไอ้รายได้ที่ได้เนี่ยมันจะไม่ค่อยสอดคล้องกับภาระหนี้นะเพราะว่าบางครั้งการลดดอกเบี้ยของแบงก์ถ้าเป็นผ่อนบ้านมันเป็นเรื่องดอกเบี้ยฟิกระยะยาวก็ไม่ได้ผลจากการลดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นขณะนี้สัญญาณที่ชัดเจนก็คือว่ารายได้ อ่อนแอลงคือน้อยลงหรือเท่าเดิม ส่วนเงินออมเนี่ยยังปรับตัวไม่ดีขึ้นงั้นก็จะเกิดความระมัดระวังในการจับจ่ายใช้สอยนอกจากนี้เนี่ยหลายคนยังกลัวว่าเงินออมที่มีอยู่เนี่ยจะไม่พอดูจากดัชนีเรื่องเงินออมในอนาคตประกอบด้วยแต่เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง ถ้าเศรษฐกิจมันส่งสัญญาณชัดเจน ไอ้ความกังวลนี่มันจะหายไป อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าน้ำยาของกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยรัฐบาลเนี่ยจะทำได้ไหมอ่ะคราวนี้มาเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ตั้งแต่ผมเกิดขึ้นเลยนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้จะออกวันที่16มิถุนายนเนี่ยขายในราคา80ทั้งหมดเลยไปซื้อร้านไหนก็80หมด ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยผมแทบจะไม่ซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นใจแม่ค้าไปซื้อมา5เลย80 บาทเนี่ย5ชุดนะ400 บาทนะเดี๋ยว16มิถุนายนเนี่ยลุ้นกับคุณผู้ชมคราวนี้รัฐบาลเขาก็เตรียมการว่า จะดำเนินการเนี่ยทางประธานคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งนะ เสแดงพลตรีอภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ย บอกว่าไอ้รางวัลเลขท้าย3ตัวหน้านะ3ตัวหน้าของรางวัลที่1เนี่ย จะไปออกเดือนกันยาเพราะตอนนี้มันพิมพ์สลากล่วงหน้าไปแล้ว นะแล้วพอเดือนกรกฎาเนี่ยมันจะมีสัญญาสลากเนี่ยครบอายุอีก22ล้านฉบับเขาก็จะมาปรับด้วยเนี่ยจะจัดการเป็นระบบในท่านดูในรายละเอียดเลย นะเพราะฉะนั้นจะมีการจัดสรรใหม่แล้วก็จะทำให้ไอ้ที่มันเป็นสัญญาเดิมเนี่ยยาว2ปีเนี่ยทำเป็นสัญญาสั้นลงนะนอกจากนี้ในการดำเนินการนอกจากเพิ่มเลขท้ายโทษเลขหน้ารางวัล3ตัวแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการจัดการ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามีคนซื้อสลากกินแบ่งทั้งหมดเนี่ยนะ20ล้านคน นะเขาจะจัดการแผนขั้นตอนเนี่ยอันแรกเลยเนี่ยคันนี้อยู่ในระดับอันที่1บันได3ขั้นเนี่ยขั้นที่1ก็คือตอนนี้ทำให้ขาย80 บาทให้เรียบร้อยก่อนใครขายผิดก็จำคุก1 เดือนปรับ10,000หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เขาจะไปขายที่ปั๊มปตท 1,500 แห่งทั่วประเทศเป็นการเพิ่มช anel เพิ่มช่องทางในการขายส่วนในอนาคตเขาจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มรางวัลลดอะไรนะลดเงินที่เรียกว่ารางวัลแจ็คพอตนะตั้งแต่งวด1 สิงหานี่ไม่มีแจ็คพอตแล้วนะครับเราก็เพิ่มรางวัลที่1จาก2 ล้านเป็น3 ล้านอันนี้เป็นรายละเอียดให้เขาว่ากันไปกันแล้วกันผมก็จะนั่งลุ้นต่อไปว่ารัฐบาลเขาจะดำเนินการให้สลากกินแบ่งเนี่ยเหลือ80 บาทไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ถัดจากนี้ หลายท่านที่สนใจเรื่องทองล่าสุดมีการดัชนีความเชื่อมั่นเรื่องทองคำซึ่งเดิม2 เดือนก่อนหน้านี้เดือน เมษาพฤษภานี้ปรับตัวขึ้นแต่ล่าสุดเดือนมิถุนายนนะครับทางศูนย์วิจัยทองคำบอกว่านี่ เป็นตัวเลขที่ลดลง จากพฤษภา 53.1.11 จุดเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเดือนมิถุนายนเนี่ย 43.11 จุดลงเยอะนะครับ ไอ้ดัชนีทองที่มันลงเยอะเนี่ยมันหมายความว่ายังไงหมายความว่าความเชื่อมั่นในการจะลงทุนทองเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในอนาคตคือคนก็ไม่ค่อยกล้าลงทุน ในอนาคต ราคาทองในสายตาของศูนย์วิจัยทองคำเนี่ยเขามองยังไงผมสรุปรวบยอดเลย ถ้าเป็นราคาทองคำในต่างประเทศที่น้ำหนักต่อ1 ออนซ์เนี่ย ถนนเขากว้างอย่างนี้เลยต่ำสุด 1,140 เหรียญสูงสุด 1,260 เหรียญ แต่ถ้าเกิดเป็นราคาทองคำแท่งบ้านเรา ต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 18,000 สูงสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 20,000 ห่างกันประมาณ 2,000 โอเคไหมท่านจะได้ไอเดียไปดำเนินการนะคราวนี้สิ่งที่จะต้องว่ากันต่อไปเนี่ยมันมีนิดนึงแต่ผมคิดว่าเรื่องเกี่ยวกับทีวีดิจิตอลที่เขาจะไปแก้ไข นะปรับปรุงกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวรอให้เขาดำเนินการให้ชัดเจนก่อนแล้วผมค่อยคุยให้ฟังเช่นเดียวกับเรื่องค่าแรงขั้นต่ำค่าแรงขั้นต่ำหรือไม่มีค่าแรงขั้นต่ำหรือจะอะไรเนี่ยซึ่งแค่พูดคุยกันก็ ทะเลาะเบาะแว้งกันเต็มไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรอให้มันเกิดความชัดเจนก่อนว่าทำไม่ทำตรงไหนเอาของจริงเอาเป็นข้อเท็จจริงก่อนไอ้ความเห็นประกอบเนี่ยไว้ทีหลังเนี่ยค่อยมาคุยอีกทีเพราะผมเตรียมเอาไว้ช่วงหน้า วันพรุ่งนี้คณะกรรมการนโยบายการเงินเขาจะประชุม แล้วจะลดดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยมีการคำนวณยังไง ลดดอกเบี้ยจะช่วยไม่ช่วยยังไง แล้วถ้าผมมีเวลาผมจะพูดถึงแคนดิเดตแบงค์ชาติ5คนที่กำลังชิงชัย นะเข้าโค้งสุดท้ายวัดเบญจะแล้วจะเข้าทางตรงแล้วติดตามช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงที่2ของ Money Go Round นะครับเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับว่าในระหว่างที่ชมรายการท่าน ดูที่ทางซ้ายมือของจอเนี่ยท่านจะเห็นนะฮะท่านจะเห็นเบอร์ SMS ที่จะส่งมา ท่านที่ส่ง SMS เพื่อขอรับหนังสือนะครับผมมีหนังสือชุด น้ำโขงแม่น้ำโขงณนครพนมนะอันนี้เป็นเรื่องที่ เป็นบันทึกการสัมมนาวิจัยที่มีการประชุมใหญ่ท่านจะได้ทราบในหลายมิติผมขี้เกียจเอารายละเอียดให้ท่านเนี่ยเป็นหนังสือ2เล่มชุดนะครับเหมือนกับไอ้ King Arthur นี่แหละแต่ว่าเป็นกึ่งวิชาการแต่อ่านง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ในช่วงที่ AEC ด้วยนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมก็ส่งเฉพาะชื่อและนามสกุลเข้ามานะครับแล้วผมจะคัดแล้วมาแจ้งให้ท่านทราบในวันพรุ่งนี้เมื่อวานนี้มี SMS มา700เป็นอย่างน้อยวันนี้ถ้าน้อยกว่า จะไม่แจกต่อถ้ามากกว่าก็จะพิจารณาหาชุดอื่นที่จังๆมาแจกต่อ ส่วนเรื่องของความเป็นไปของเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยสำคัญ คณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยลดดอกเบี้ยมา2ครั้ง ประเด็นปัญหาในขณะนี้ก็คือว่า จะลดดอกเบี้ยในการประชุมในวันที่10มิถุนายนคือวันพรุ่งนี้หรือเปล่า ความเห็นของบรรดานักวิเคราะห์ทั้งหลายเนี่ยมันแตกออกเป็น2เสียงเลย นะท่านดูนะครับ เราไปถามศูนย์ สถาบันเศรษฐกิจที่คาดการณ์ ทางศูนย์วิจัยธนาคารกสิกรไทยบอกว่าพรุ่งนี้คง 1.5 เหมือนเดิม ของธนาคารทหารไทยศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจบอกว่าคงนโยบายดอกเบี้ย นโยบายไว้ที่ 1.5 เหมือนเดิม บริษัทหลักทรัพย์วันก็บอกว่าเหมือนเดิมแต่ทาง สภามหาวิทยาลัยหอการค้านะครับอาจจะเป็นความเห็นของนักวิชาการเสนอว่าควรจะลด แล้วก็มีธนาคารกรุงศรีว่าประเมินว่าลดธนาคารบริษัทหลักทรัพย์ RHB OSK บอกว่าควรจะลด เนี่ย ประเด็นขณะนี้คือต้องมองอย่างนี้ ต้องถามก่อนว่า ถ้า จะไม่ลด หรือจะลดเนี่ย เหตุปัจจัยมันเป็นเพราะอะไรนะทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายใน ถ้ามองจากปัจจัยภายนอกก็คือว่า ทางด้านสหรัฐอเมริกาเนี่ย อาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ย นะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดประเด็นทางเศรษฐกิจนั่นก็เรื่องหนึ่งอันที่สองก็คือว่าความเป็นไปของเศรษฐกิจโลกในขณะนี้อาจจะอยู่ในภาวะชะลอตัว ไม่ฟื้นเร็วอย่างที่คิด มันก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภายในประเทศซึ่งเรารู้อยู่แล้วขณะนี้ทางด้านกำลังซื้ออ่อนตัวการจับจ่ายใช้สอยไม่ค่อยเดินหน้าเท่าไหร่ส่งออกไม่ค่อยดีเรื่องนี้พูดมาหมดละ ปัญหาก็คือว่าประเด็นก็คือว่าจะใช้นโยบายดอกเบี้ยที่ต่ำลงกว่านี้ เพื่อที่จะ ลดดอกเบี้ยได้หรือไม่ แล้วถ้าเกิดสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยถึงเราลดมาเนี่ยมันก็ยังมีแกลบอยู่ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสหรัฐเขาไม่ขึ้นดอกเบี้ยเราลดลงมาเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้ช่องว่างนี่มันห่างกันติดกันอย่างนี้เลย นะงั้นประเด็นเรื่องของความเป็นไปของต่างประเทศก็ส่วนหนึ่งความเป็นไปของในประเทศนี่ก็ส่วนหนึ่ง นะ แต่ละท่านที่ให้ความเห็นเนี่ยสำหรับคนที่คิดว่าควรจะลดเนี่ยบอกว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทนี่ยังแข็งไป ดัชนีการผลิตนี่ยังอ่อนแอ ยังสามารถจะลดดอกเบี้ยได้นะเพื่อไม่อยากให้มันเกิดภาวะเสี่ยงต่อการเข้าสู่ภาวะเงินฝืดแล้วยังมีการขึ้นดอกเบี้ยในสหรัฐด้วยนะมันมีรูมที่จะทำได้ส่วนคนที่เขามองว่ามันจะไม่ลดเนี่ย เขาก็มีเหตุผลว่ามันยังไม่จำเป็นต้องลดตอนนี้เก็บกระสุนไว้ก่อนก็ได้ นะแต่บางคนมองว่าจำเป็นต้องลดดอกเบี้ยเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีต้นทุนที่ต่ำลงเป็นการเสริมนะแต่ก็ความเห็นเนี่ยมันก็เป็นความเห็นที่ ว่ากันไปคนละทางสองทางแหละนะเราก็ฟังไว้เฉยๆคราวนี้เราลองไปดูในอดีตสิว่าอัตราดอกเบี้ยของเราเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันประมาณไหน ผมพาไปดูนะอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยถ้าย้อนหลังกลับไปเนี่ย เราเริ่มลดดอกเบี้ยจริงๆครั้งแรกเนี่ยเดือนมีนาคมปีที่แล้ว จาก 2.25 เหลือ 2% แล้วก็ไล่ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยเหลือ 1.5% ก่อนหน้านี้คงดอกเบี้ยตลอดในปี 57 แต่ว่าผมจะต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า เราเคยอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยเคยต่ำสุดเมื่อปี 2552 ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ อยู่ที่ระดับ 1.25 ถามว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเศรษฐกิจสหรัฐสลัมปี 2008 จำได้ไหม Hamburger Crisis อเมริกาลดดอกเบี้ย ลงมาเหลือ 0.05 เกือบจะไม่คิดดอกเบี้ยแล้วคงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำๆอย่างนั้นมา 8 ปีแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆลดดอกเบี้ยลงมาได้นี่ความจำเป็นในการลดดอกเบี้ยหลังๆเนี่ยมันเป็นปัจจัยภายในแล้วไปเอื้อต่อการที่จะทำให้ค่าเงินบาทมันอ่อนผมก็เลยเอากราฟค่าเงินบาทมาให้ท่านดูนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเงินบาทเนี่ยมันอยู่ประมาณทัก32ต้นๆนี่ตอนนี้มันแข็งอ่อนค่าลงมาเหลือ33บาท50ตังค์ที่จริงเกินกว่านี้นะครับล่าสุดนี่33บาท70กว่าสตางค์ เพราะฉะนั้นการลดดอกเบี้ยมันมีส่วนทำให้ อัตราแลกเปลี่ยนเราเนี่ยอ่อนตัวลงนิดหนึ่ง ทำให้มีการลดดอกเบี้ยเงินกู้ของสถาบันการเงินเป็นการช่วยลดต้นทุนแล้วก็อาจจะเอื้อต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบไกลๆแต่ว่าขณะนี้ที่จะลดลงต่อจากนี้ไปเนี่ยมันก็มีคำถามว่ามันมีความจำเป็นกี่มากน้อยนะก็ผมก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ดอกเบี้ยเนี่ยถ้ามันต่ำนานๆเนี่ย มันจะมีปัญหามันจะทำให้คนเนี่ยไม่อยากออม หรือไปออมในลักษณะที่มันเสี่ยงขึ้น เพราะโอ้โหฝากแบงก์ตอนนี้ได้ดอกบาท50นะ ถ้าเราสามารถจะไปหาที่ทางลงทุนได้ดอกเพิ่มเติมแล้วก็เอาผลต่อบางคนก็ยอมไปเสี่ยงนะทนกินดอกเบี้ยน้อยไม่ไหวโดยเฉพาะผู้ออมที่มีรายได้ดอกเบี้ยเป็นหลัก แต่อันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าเพราะมันเป็นเรื่องของความเสี่ยงที่ท่านจะต้องระมัดระวังในการจะดูเรื่องพวกนี้ด้วย ประเด็นที่ผมอยากจะสรุปทิ้งท้ายคือว่า ไม่ว่าคณะกรรมการนโยบายการเงิน จะคงดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 1.5 หรือแม้ว่าจะลดลงร้อยละ 1.25 จาก 1.5 เหลือ 1.25 ลด 0.25% ก็ตามที ปัจจัยเรื่องดอกเบี้ยขณะนี้ต้องบอกว่าส่งผลต่อความเป็นไปของเศรษฐกิจเนี่ยน้อยไม่เหมือนเมื่อก่อน ผมคิดว่าปัจจัยจริงๆเนี่ย มันเป็นปัจจัยผู้คนด้วย เราทราบดีว่า ในปีนี้แบงก์ชาติจะเปลี่ยนขุนพลใช่ไหมครับ ผู้ว่าการคนปัจจุบันคุณประสานไตรรัตน์วรกุลท่านต้องเกษียณ คำถามก็คือว่าใครจะมาเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่ในสถานการณ์อย่างนี้ ที่จริงเขาก็มีกระบวนการที่คัดเลือกคนมีแคนดิเดตมีอะไรละ แต่วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ชัดๆในช่วงหน้าว่า who is who แล้วใครควรจะ เข้าวินเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติคนต่อไปซึ่งจะมารับตำแหน่ง วันที่1ตุลาคมหลังจากคุณประสานเกษียณไป รายละเอียดยังไงติดตามช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้ พักอีกทีครับ เข้าช่วงที่3ของรายการ Money Go Round ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่าเรื่องของคณะกรรมการนโยบายการเงินวันพรุ่งนี้ก็เรื่องนึง แต่ไอ้ที่มันสำคัญคือคนที่จะมาเป็นคนคัดท้ายธนาคารประเทศไทยในอีก4 ปี 5 ปีข้างหน้า ผมต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าในการคัดเลือกเนี่ยคือแบงก์ชาติเนี่ยมันเป็นหน่วยงานสำคัญงั้นขั้นตอนในการดำเนินการเนี่ยเขาจะมีผู้มาสมัครเสร็จแล้วเขาจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการคัดเลือกผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยอันนี้ว่าตามพระราชบัญญัติธนาคารประเทศไทยนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีคุณสมพลเกตไพบูลย์ที่เป็นประธานแล้วก็มีอีก6คนคุณสุภรัตน์ขวัตกุลอดีตปลัดกระทรวงการคลังคุณสุประชัยพิสิทธิ์วานิชคุณพรทิพย์จาระอาจารย์นฤทธิ์ชัยสูตรคุณมนูเลียวไพโรจน์แล้วก็คุณวรวิทย์จำปีรัตน์เขาปิดรับสมัครไปตั้งแต่วันที่20พฤษภาแล้วคณะกรรมการชุดนี้ เขาจะเป็นคนคัดจากคนที่มีทั้งหมดเนี่ยนะครับที่มาสมัครเนี่ย เหลือ2คนจะมีการเรียกมาสัมภาษณ์แสดงวิสัยทัศน์อะไรนั่นก็สุดแท้แต่แล้วเขาจะส่ง2ชื่อนี้ไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเสร็จแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังเนี่ยจะเหลือชื่อเดียวนะครับให้เสนอครม.อนุมัติ นะมันมีขั้นตอนมีกระบวนการของมันอยู่คำถามก็คือว่าขณะนี้หลังจากปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้ว มีใครมาสมัครมั่ง5 ท่าน5 ท่าน นู่นคนแรกเนี่ยคุณวีระไทยสันติประภพเนี่ยนะท่านแรกคุณทองอุไรลิ้มปิติ ท่านสองคุณไพบูลย์กิติศรีกังวานท่านที่สามคุณวีระไทยสันติประภพ ท่านที่สี่คุณสุภวุฒิสายเชื้อท่านที่ห้าคุณเกียรติชัยโสภาเสถียรพงศ์ ถามว่าเป็นใครมาจากไหน ทุกคนเนี่ยเป็นมือเศรษฐกิจการเงินอยู่ในแวดวงนี้ทั้งนั้นบางคนก็ยังเป็นพนักงานธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ มีอยู่2คนเป็นพนักงานธนาคารแห่งประเทศไทยที่สมัครครั้งนี้คราวนี้ลองดูโปรไฟล์แต่ละท่านเอาท่านแรก คุณทองอุไรลิ้มปิติ ก็อายุ59ปัจจุบันเป็นรองผู้ว่าด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินเคยเป็นรองผู้ว่าเป็นผู้ช่วยผู้ว่าสายจัดการการเงินแล้วที่สำคัญท่านเป็นกรรมการกนง.ด้วยนะครับ ท่านที่สอง รองผู้ว่าอีกท่านหนึ่งนะคุณไพบูลย์กิติศรีกังวานเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยสายนโยบายการเงินเป็นอะไรเงี้ยผมเข้าใจว่าคุณไพบูลย์น่าจะเป็นเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินด้วย อันนี้คือคนในแบงก์ชาติแท้ๆเลยรองผู้ว่า2คน ข้างนอกมีใครมาสมัครบ้างดูโปรไฟล์ท่านตัดถัดไปนะครับผมดูนิดหนึ่งอันนี้คุณเกตชัยโสภาเสถียรพงษ์เนี่ยอันนี้เคยอยู่แบงก์ชาติ นะปัจจุบันท่านอยู่ที่ไหนผมไม่ทราบแหละเข้ามาทำงานสมัยหม่อมเต่าหม่อมราชวงศ์ปีดีหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติสมัยหลังวิกฤตเศรษฐกิจใหม่ๆนะครับอันนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ใน สายตาในการวิเคราะห์กันมากนักเพราะว่าท่านค่อนข้างโลโปรไฟล์ ท่านถัดไปท่านที่4อันนี้ค่อนข้างดังเขียนคอลัมน์ลงหนังสือพิมพ์ให้ความเห็นตลอดคุณสุภวุฒิสายเชื้อนะปัจจุบันก็เป็นกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ภัทรนะครับแล้วก็อาจจะมีแนวคิดในลักษณะที่หลายคนก็รู้ว่าท่านเป็นที่ปรึกษาของคุณสมคิดเคยเป็นแคนดิเดตสมัยรัฐบาลคุณทักษิณอาจจะมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังด้วยซ้ำไปสุดท้ายครับ อันนี้อายุน้อยลูกอดีต อธิบดีกรมตำรวจคุณประทินสันติประภพเนี่ยคุณวีระไทยสันติประภพอายุแค่45เอง นะก็ผ่านงานอะไรหลายๆอย่างมาอันนี้ปัจจุบันก็เป็นคณะกรรมการกนง.ด้วย5คนนะครับ อาจจะมีการวิเคราะห์ว่ามันมีการวางอะไรกันไว้แล้วบางคนก็บอกว่าคุณชายปรีดียธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยสนับสนุนคุณไพบูลย์นะส่วน ทีมงานคุณสมคิด จาตุศรีพิทักษ์ซึ่งเป็นทีมเศรษฐกิจบ้านเกตโกมลสนับสนุนคุณวีระไทย ใครจะพูดอะไรก็พูดไป แต่ผมประเมินอย่างนี้ครับ แคนดิเดตที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดคนที่หนึ่งเนี่ยนะครับ คุณทองอุไรลิ้มปิติครับรองผู้ช่วยผู้ว่ารองผู้ว่าคนปัจจุบันเนี่ยนะครับรองคุณทองอุไรลิ้มปิติคือแบงก์ชาติเขา conservative แล้วขณะนี้รัฐบาลต้องการแบบ conservative เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเอาคนที่มันแบบว่าพูดง่ายๆว่าไม่มีอะไรโลดโผนมาก นะ ส่วนคนที่ผมคิดว่าอาจจะ อีกคนหนึ่ง เป็นอันดับสองในความรู้สึกของผมแม้จะอายุน้อยคุณวิระไทย สันติประภพนะคนนี้คนสุดท้ายที่เมื่อกี้พูดกันเนี่ย อันนี้ ก็ จะกระชุ่มกระชวย เอางี้ก็แล้วกันเอาคนใหม่มาใหม่ในสถานการณ์ใหม่เนี่ยจะมัน นะมีคนถามว่าแล้วทำไมอีก2คนคุณไพบูลย์กิติศรีกังวานกับคุณสุภวุฒิสายเชื้อถึงไม่อยู่ในข่ายหรือรวมทั้งคนที่อาจจะเรียกว่าเรตติ้งต่ำสุดในความรู้สึกของผมคือคุณเกตชัยเนี่ย คือคุณไพบูลย์เนี่ยก็จะมีปัญหาแผลเก่าผมไม่ต้องไปสะกิดนะครับ ท่านไปค้นข้อมูลเอง คุณสุภวุฒิก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับรัฐบาลเดิมคุณทักษิณอะไรอย่างเงี้ย สองคนพอโอเคไหม เรารู้กัน นะ แต่จะเป็นอย่างนี้หรือไม่เป็นอย่างนี้ไม่สำคัญนะครับผมก็ให้ข้อมูลท่านก็มีคนอยู่5คนมันต้องคนใดคนหนึ่งเป็นน่ะ นะ คุณสมพลเกตไพบูลย์ก็ต้องเลือกเหลือ2พี่หมายผมคุณสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ต้องเลือกให้เหลือ1คน แล้วก็เข้าครม. แล้วถ้าเกิดเข้าครม.คือหมายความว่าเขาต้องตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ไม่ช้าไม่นานเดี๋ยวก็รู้ว่าใครเป็นผมถูกหรือผิดมันไม่สำคัญหรอกเท่ากับว่ามาคุยให้ฟังว่า มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเอาละครับวันนี้ ได้ทั้งเรื่อง นโยบายดอกเบี้ยนโยบายได้ทั้งเรื่อง แบงค์ชาติผมคิดว่าใน5คนนี้กำลังดูรายการผมอยู่ผมมั่นใจเลย5คนที่สมัครชิงผู้ว่าแบงค์ชาติ5คนนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งดูรายการผมอยู่อย่าลืม SMS มาชิงโชคนะได้หนังสือไปด้วยเอาละครับวันนี้ ปิดตลาดหุ้นเป็นไปตามการคาดหมายละควรจะลงอ่ะนะครับ ล่าสุดดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์ปิดไปเรียบร้อยแล้วลงไปเกือบ16 จุดประมาณ 1% ปิดต่ำกว่า 1,500 นะฮะ 1,492.32 จุดมูลค่าการซื้อขายขยับขึ้นมาสังเกตดูถ้าเกิดหุ้นตกเนี่ย คนเนี่ยจะซื้อถ้าหุ้นไม่ตกคนไม่กล้าซื้อตอนนี้ แล้วก็ไม่อยากขายด้วยนั้นพอไปดูนักทุนแยกรายเพศและแยกรายกลุ่มผู้ลงทุนเนี่ยชัดเจน นักทุนรายบุคคลธรรมดานี่อยากซื้ออยู่แล้วเพราะที่ผ่านมาก็ขายตลอด นะ วันนี้ก็ต้องดูว่าใครจะชนะในท้ายที่สุดแหละนะถ้ามันลงต่ำมากๆเนี่ยนักทุนบุคคลธรรมดาก็อาจจะกระเป๋าฉีกได้ทุนมันน้อยเนี่ยใช่ไหมแต่พวก3ตัวบนเนี่ยนะมันประเภทเงินเยอะเงินถังเงินปี๊บทั้งนั้นแหละ หุ้น5อันดับแรกที่ซื้อขายมากวันนี้ ก็ผมไม่ต้องคอมเมนต์นะท่านดูเอา Jasmine International AOT ปตทธนาคารกรุงเทพ KBank เล่นหุ้นตัวใหญ่หมดละนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปดูต่อกันแล้วกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงแต่จริงๆตลาดหุ้นตอนนี้ถ้ามันไม่ลงเยอะๆคนที่จะเข้าไปซื้อใหม่ไม่มีหรอก แต่ถ้าเกิดขึ้นเยอะๆคนพร้อมขายก็มีงั้น การลงทุนมีความเสี่ยงห้ามดื่มเกินวันละ2ขวด วันนี้ Money Go Round ผมกับทีมงาน NOW26 คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้พรุ่งนี้จะมาเฉลยว่าใครได้หนังสือชุด น้ำของแม่น้ำโขงณนครพนม2เล่มชุด สวัสดีครับ